ตอนอาจาริมารุ
ท่านโอจารุ
อะไรกันน่ะหนวกหูเชียว
ครับผมได้ยินข่าวลือใหญ่มาแล้วขอรับ วันนี้นะขอรับเจ้าหญิงโอคาเมะจะเข้าพิธีดูตัวแล้วขอรับครับผม
เอ๊ะดูตัวงั้นเหรอ
นั่นเป็นเรื่องจริงเหรอจ๊ะ
ขอรับพิธีดูตัวจะถูกจัดขึ้นที่นี่ที่เมืองเก็กโคแห่งนี้วันนี้เลยแล้วขอรับครับผม
โอ้จ้าโห
เจ้าหญิงโอคาเมะนะเป็นคู่หมั้นคู่หมายของท่านโอจารุตั้งแต่เด็กขอรับการเข้าพิธีดูตัวกับคนอื่นเช่นนี้เนี่ยช่างเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะขอรับ
โอ้โหโหโหในที่สุดโอกาเมะก็ยอมแพ้เรื่องของข้าพเจ้าสักทีแล้วนะ
โถท่านโอจารุพูดอะไรแบบนี้แล้วขอรับ
จะยังไงก็เถอะ ช่างน่าสงสารคู่ดูตัวของโอกาเมะซะเหลือเกินโอจ้า
เขาว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่เจ้าหญิงโอคาเมะถูกใจมากใช่ได้หรอขอรับดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะคาดหวังกับการดูตัวครั้งนี้เป็นอย่างมากแถมยังดูเหมือนว่าอยากจะให้การดูตัวสำเร็จผลใช่ด้วยละขอรับ
โอ้ รสนิยมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่เนาะ
ดูเหมือนว่าท่านเจ้าหญิงโอคาเมะจะสนใจอยู่ด้วยเหมือนกันนะขอรับ
โอ้
โอคาเมะจังเคยไล่ตามโอจารุขนาดนั้นแท้ๆเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย
ถ้าทางคู่ดูตัวจะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะขอรับหรือว่าความรักมากมายที่มีให้ท่านโอจารุจะหมดไปเสียแล้วล่ะขอรับ
เฮ้ยช่างเถอะน่าข้าพเจ้าไปเดินเล่นดีกว่า
ท่านโอจารุ
จริงๆแล้วก็เป็นห่วงนี่นาโอจารุ
เรื่องอะไรกันเล่า โอ้จ้าใบหน้าก็ช่างธรรมดาเสียจริงเลยทำยังไงก็เทียบเท่าความน่ารักของข้าพเจ้าไม่ได้หรอก
อ้าวท่านอาจารย์
อ๋อไม่ได้เจอกันนานเลย
โอ้จ้า
นี่จำไม่ได้หรอกเหรอเนี่ยฉันซากาโนะอูเอะอาจาริมารุ ลูกพี่ลูกน้องของเธอไง
ว่าไงนะ
โอ้ท่านอาจาริมารุนี่เองเหรอขอรับ ท่านโอจารุท่านนั้นน่ะคือท่านอาจาริมารุลูกพี่ลูกน้องของท่านโอจารุจริงๆด้วยแล้วขอรับ
พวกเราได้เจอกันเพียงครั้งเดียวเท่านั้นตอนเราอายุ1 ขวบละมั้ง
เรื่องที่ผ่านมานานแล้วแบบนั้นอาจจะไม่ได้หรอกจ้ะ
อย่างนั้นหรอกเหรอ ฉันยังจำได้ดีเลยนะพวกเรายังเคยเล่นด้วยกันเลยนี่นาตอนนั้นน่ะเธอยังมีน้ำมูกไหลย้อยอยู่เลยนี่
พูดอะไรอ่ะเอ้ยข้าพเจ้าเนี่ยนะไม่มีทางทำเรื่องอะไรแบบนั้นหรอกโอจ้า
เอ๊ะเธอน่ะยังใช้ภาษาพูดอย่างนั้นอยู่เหรอ
โอจ้า
พูดว่าโอจาแบบนั้นเนี่ยจะไม่ดูเชยไปหน่อยเหรอ
เอ้ยว่าไงนะ
จะว่าไปแล้วตอนที่ท่านอาจาริมารุอายุ1 ขวบก็ยังเคยใช้คำพูดว่าโอจาริมารุนะอาจาริเลยนะขอรับครับผม
ใช่นะ ตอนที่อยู่ในสมัยเฮอันน่ะก็ใช้คำพูดแบบนั้นนั่นละแต่ตอนมาอยู่สมัยนี้ก็ใช้คำพูดแบบสมัยนี้นั่นแหละนะฉันคิดว่ามันเป็นมารยาทที่ดีอ่ะ อ๋อขอโทษที ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างดูตัว ไว้ค่อยพูดเรื่องเก่าๆกันคราวหน้าแล้วกันนะ
โอ้จ้า
จะว่าไปแล้ว เรื่องของเมืองเก็กโคแห่งนี้ โอคาเมะจังเขียนไว้ในเรียงความใช่ไหมล่ะครับ เขียนไว้ว่าเป็นเมืองที่สวยงามมากเลย เรียงความนั่นใช่เรื่องที่เรานำคำมาเรียงร้อยต่อกันจนได้รับรางวัลชนะเลิศใช้ชื่อว่าเมืองเก็กโคในความทรงจำหรือเปล่าเจ้าคะ ฉันอ่านแล้วประทับใจมากเลยนะ ที่มีผู้หญิงเก่งซึ่งสามารถเขียนข้อเขียนซึ่งใช้คำได้สละสลวยและไหลลื่นได้ขนาดนี้อยู่ด้วย ไม่ขนาดนั้นละเจ้าค่ะชมกันเกินไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นโอคาเมะจังเนี่ยไม่ใช่แค่ฉลาดเท่านั้น ยังเป็นคนรูปงามมากอีกด้วย บุคลิกท่าทางก็สุขุมเยือกเย็นและสง่างาม แม้แต่สมัยเฮอันก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนจะเทียบกับโอคาเมะจังได้เลยแล้วนะแหมท่านอาจารย์ก็
ทั้งที่อาจาริมารุคุงอายุแค่5 ขวบแท้ๆแต่กลับดูมั่นคงมากเลยนะ
ขอรับ ฉันเป็นคนที่สุขุมลุ่มลึก และมีความกล้าหาญมากทีเดียวขอรับ
ดูเอาการเอางานด้วยนะ ไม่เอาแต่ใจตัวเองเลยสักนิด
ฉันดูแตกต่างจากท่านโอจารุมารุมากเลยนะขอรับ
ว่ายังไงนะ
ไม่มีอะไรหรอกขอรับ
โอ้จ้า เรื่องดูตัวของใครก็ช่างเขาเถอะนะกลับแล้วดีกว่าโอ้จ้า
อ้าว
ท่านโอจารุ
โอจารุ
เฮ้ย
ท่านโอจารุ นี่ท่านเป็นห่วงท่านเจ้าหญิงโอคาเมะจริงๆแล้วสินะขอรับครับผม
พูดอะไรไร้สาระนะโอจ้า
ฮะ
อุ้ย นี่
แหมขอบพระคุณมากเลยเจ้าค่ะ
อาจาริมารุคุงเนี่ยเคลื่อนไหวรวดเร็วผิดกับโอจารุเลยเนาะ
ขอรับช่างแตกต่างจากท่านโอจารุที่เดินไปเพียง3 ก้าวก็บ่นเหลือเกินนะขอรับครับผม
ว่ายังไงนะ
ไม่มีอะไรหรอกขอรับ
อ้าวเชิญนั่งตรงนี้เลยครับ
ท่านอาจาริมารุเนี่ยช่างเป็นคนดีน้ำใจงามอะไรเช่นนี้นะเจ้าค่ะ
การเอาใจใส่เด็กผู้หญิงนี่เป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้ว
แหม
เท่เชียวนะ
ขอรับ
โอ้จ้า
ฮะ
โอคาเมะจัง ผมอยากให้โอคาเมะจังมาเป็นเจ้าสาวผมจังเลย
แหม โอ้จ้า
นี่จู่ๆท่านอาจาริมารุก็สารภาพรักซะแล้วนะขอรับ
ผมตัดสินใจแล้วล่ะครับ ว่าผมจะทำให้โอคาเมะจัง มีความสุขให้ได้เลยล่ะครับ มาเป็นคู่หมั้นของผมเถอะนะครับ
โอ้จ้า
ท่านเจ้าหญิงโอคาเมะท่าทางดูลังเลเลยเชียวขอรับ ท่านเจ้าหญิงอาจจะกำลังคิดว่าจะเลือกคนที่เขาชอบเราดีกว่า และจะมีความสุขมากกว่าหรือเปล่านะ ท่านเจ้าหญิงคงกำลังคิดแบบนี้อยู่แน่เลยแล้วขอรับ
ท่านอาจาริ
ท่านอาจารย์หัวใจของข้ามีคนที่ครอบครองอยู่แล้วและเจ้าค่ะ การได้เป็นเจ้าสาวของท่านผู้นั้น เป็นความใฝ่ฝันของข้าเลยละเจ้าค่ะ
โอคาเมะ
อย่างนั้นเหรอ น่าอิจฉาโอจารุมารุคุงจริง ๆ เลยนะ ฮิ จากนี้ต่อไปก็ขอให้เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันละกัน
ฮะท่านอาจารย์มารุเนี่ยยอมแพ้ง่ายกว่าที่คิดอีกนะขอรับเนี่ย
โอคาเมะจัง แต่ถ้าผมได้พบเธอก่อนหน้าโอจารุมารุคุงแล้วแล้วก็ ผมก็คงจะทนุถนอมเธอให้ดีที่สุดเลยล่ะนะ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์
โอจ้า
ที่รักของข้า
โอจ้า โอจ้าหยุดเลยนะ
เฮ้ย เวลาที่ยังไม่ผิดว่าท่านจะต้องห่วงข้ามากแน่ๆเลยสิเจ้าค่ะ
เจ้าพูดอะไรของเจ้านะไม่ได้สนใจอะไรสักหน่อย
ไม่ว่าเมื่อไหร่ข้าก็ยังซื่อตรงต่อท่านโอจารุแต่เพียงผู้เดียวนะเจ้าค่ะ
โอจ้า โอจ้า โอจ้าเธอทำไมเหรอ โอจ้า
ถ้าทางนายจะเป็นคู่แข่งที่ดีมากเชียวละ สักวันหนึ่งผมจะทำให้เธอหันกลับมามองผมให้ได้ อ๋อ
โอจ้า โอ้ไม่ใช่นะโอจ้าโอจ้าโอจ้าไม่ใช่นะโอจ้าโอจ้าไม่ใช่นะโอจ้าไม่ใช่